สวัสดีครับวันนี้ POLLERT จะมาแนะนำ วิดีโอวิธีการใช้งานเครื่อง Dolphin นะครับกับ สมาร์ทโฟนเพื่อจะตัดกุญแจ Honda นะครับ อันดับแรกนะครับหลังจากที่เรา เปิดแอปพลิเคชัน กับตัว Dolphin แล้วทำการ Connect Bluetooth สังเกต Bluetooth ตอนนี้ Connect เรียบร้อยนะครับ ไฟ Bluetooth นี่ โชว์ค้างหมายความว่าการเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับทีนี้เราจะตัด Honda นะครับ แล้วก็มาที่ฐานข้อมูลของยานพาหนะนะครับเลือก รุ่น Honda นะครับ ตอนนี้ Honda ตัวนี้เราก็สามารถจะเลือกได้นะครับเป็น Accord ก็ได้ นะครับ สังเกตว่าเขี้ยวตัวนี้จะเป็นจำง่ายๆว่าพวกตระกูลนี้จะเป็น HON66 นะครับ HON66 เราก็เลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับก็กดเข้าไป นะครับเครื่องจะแจ้งว่าให้ใช้ปากกาจับ M2-A นะครับ แล้วก็เลือกโปรแกรมเลือกใส่แท่น M2 แต่ตอนนี้เป็นหน้า D ใช่ไหมครับเราก็ต้องเปลี่ยนเป็น A เป็นหน้า A นะครับแล้วก็ทำการนำวางกุญแจตามเส้นนะครับสังเกตเครื่องบอกให้ทำใส่ตรงเส้นที่2ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรานำกุญแจต้นแบบเดี๋ยวเราจะตัดกุญแจ Honda ตัวนี้นะครับ นะฮะนี่คือต้นแบบนะครับ เราก็นำมาวาง ตามแบบเลยนะครับก็คือเส้นที่2ปลายกุญแจให้วางที่เส้นที่2นะครับ ตามรูปนะครับนี่เป็นเส้นที่1เส้นที่2ก็ตามรูปก็จะแจ้งว่า เป็นเส้นที่2ตรงนี้นะครับ ก็ตามรูปต่อไปก็กดโอเคนะครับกดโอเค เครื่องก็จะมาที่หน้าเมนูของตัว Honda สังเกตก็จะมีระดับเขี้ยวให้นะครับตัวนี้มีเขี้ยวบนล่าง อย่างละ6เขี้ยวนะนี่เป็นระดับเขี้ยวกุญแจนะครับ เราก็ทำการ ถอดรหัสกุญแจเพราะเราจะทำการวัดนะครับแล้วก็มาที่ถอดรหัสกุญแจ เครื่องถามว่า กุญแจของเราเนี่ยมีรอยสึกอะไรพวกนี้มากน้อยขนาดไหนไอ้ตรงนี้เรายังไม่ต้องไปสนใจนะครับเราทำการกดต่อไป สังเกตว่าเครื่องจะมาทำการถอดรหัสกุญแจนะครับ ถอดรหัสเรียบร้อยนะครับมาสังเกต หน้าจอก็จะบอกว่าการเรียนรู้กุญแจสำเร็จกดโอเค จะเห็นว่าเขี้ยวกุญแจขึ้นมาเลยนะครับ ก่อนตัดเนี่ยแนะนำว่าให้เรานำแบบกุญแจของต้นแบบมาลองเทียบดูนะครับว่าถูกต้องไหมสังเกตว่าเขี้ยวนี่วัดได้ตามแบบเลยนะครับ ทีนี้เราจะมาตัดยังไงนะครับเราก็ทำการนำ ดอกกุญแจเปล่านะครับมาใส่ตามตำแหน่งเส้นที่2เหมือนเดิมนะครับ ทำการกดล็อกให้แน่น นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ มือถือตรงนี้ทำการ สั่งตัดนะครับเราก็ทำการกดไปตรงนี้นะครับ ซึ่งจะแจ้งว่าให้เราใส่กุญแจเข้าไปนะครับ ตามนี้นะครับตามเส้นที่บอกเส้นที่2นะครับความลึกของการตัดอันนี้เป็นค่าเริ่มต้นก็ตามนั้นไปนะครับแล้วก็กดทำการกดต่อไป เครื่องจะทำการตัดหน้าแรกนะครับ สังเกตว่าทุกครั้งในก่อนตัดเนี่ยเครื่องจะทำการวัด center ดอกกุญแจของเราเทียบกับแท่นอยู่นะฮะก่อนที่จะทำการตัดนะครับ เพื่อความแม่นยำ
ตัวเครื่องมีบอกเปอร์เซ็นต์ของการตัดด้วยนะครับว่าไปตัดไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ด้านแรกเรียบร้อยนะครับสังเกตว่าเครื่องจะตัดแต่ละด้าน2รอบนะครับ ตามที่เราเซตไว้เราสามารถจะตัดได้ตั้งแต่1รอบ2รอบ3รอบนะครับสามารถตั้งค่าพารามิเตอร์ได้นะครับสังเกตตอนนี้เครื่องก็จะบอกว่ากระบวนการตัดด้านแรกเสร็จสิ้นแล้วก็กดโอเคไป นะครับทีนี้เราก็ทำการพลิกด้านนะครับ พลิกด้านกุญแจเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับแล้วก็ปัดแท่นให้สะอาด นะครับ วางตำแหน่งเดิมครับตามเส้นที่ เครื่องกำหนด นะครับก็มาที่หน้าจอสั่งตัดด้านที่2นะครับแล้วก็กดต่อไป เครื่องก็จะทำการตัดด้านที่2ให้นะครับ เรียบร้อยนะครับ การตัดสมบูรณ์ 100% แล้วเราสังเกตที่หน้าจอก็บอกสมบูรณ์ 100% นะครับแล้วก็ทำการปรับ เดี๋ยวลองทดสอบผลงานดูนะครับนี่กับกุญแจที่เราตัดมาใหม่นะครับเทียบกับสวิตช์ดูนะครับ เรียบร้อยนะครับตัดได้ไขคล่องดีนะครับ โอเคจบขั้นตอนนะครับการ แนะนำการใช้งานเครื่อง Dolphin ตัดกุญแจ Honda HON66 นะครับถ้าท่านต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถมาเข้างาน TLM 2019 นะครับที่บริษัทผลเลิศแห่งใหม่นะครับในวันที่ 6-7 เมษายนนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นนะครับตัวเครื่องของ Dolphin เนี่ยตอนนี้เราเหลือแค่ 50,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับสามารถที่จะ ได้รับการอบรมในวันงานขณะเดียวกันก็ได้ฟรีตัว Mini Key 2 ด้วยนะครับพลาดไม่ได้นะครับงานนี้แล้วพบกันนะครับ 6-7 เมษายน